สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ LisaWay นะครับ ก็ยังอยู่กันกับงาน Bvlgari B01 ที่จัดขึ้นในกรุงโซลนะฮะ ก็ต้องบอกว่ายังตื่นเต้นกับน้องอยู่นะครับ ล่าสุดก็มีรูปออกมาเพิ่มเติมนะฮะ ก็ต้องขออภัยที่แอดมาช้าไปนิดหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็มาแล้วนะฮะ ก็จะบอกว่ารูปที่มาเพิ่มเติมเนี่ยมันชัดแจ๋วจริงๆนะครับ คือจะบอกว่าพอมันชัดแจ๋วเนี่ยยิ่งเห็นความสวยของน้องชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับก็มีสื่อนอกนะครับ สื่อต่างประเทศหลายๆสื่อนะครับ ที่อยู่บนออนไลน์เนี่ย ก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้กันเยอะนะครับยกตัวอย่างมีสื่อหนึ่งชื่อว่าHello you Hello you แอดขออภัยในสำเนียงด้วยนะครับ ก็เป็นสื่อนอกนี่แหละ เขา ชื่อสำเนียงแปลกๆนะฮะหรือว่าแอดแปลกเองก็ไม่ทราบนะครับ เขาก็เอารูปน้องมาลงนะครับ พร้อมกับให้แคปชั่นเลยครับ ก็บอกว่าน้องเนี่ยงดงามแบบไม่เหมือนใครนะฮะ ก็ต้องบอกว่านี่แหละคือความจริงนะครับ ความสวยที่แตกต่างนะฮะ มีให้ชมที่ลิซ่าคนเดียวเท่านั้นนะครับ ยิ่งพอมาดูตัว ad ตัววิดีโอตัวนี้ที่ขึ้นกันให้ดูอยู่นะครับ ยิ่งรู้สึกว่าโอ้โห เป็นไงล่ะ ความเป๊ะความปังของน้องนี่คือที่สุดจริงๆนะครับ ปกติ Bvlgari เขาก็ดูเรียบหรูดูแพงอยู่แล้วอะเนาะ พอมีลิซ่าเข้ามาเนี่ยมันรู้สึกว่าแบบโอ้ มันดูแพงจนแบบว่าแอดจะไม่มีปัญญาซื้อเลยชีวิตนี้ อะไรแบบนี้นะฮะ แอบ spoil นิดนึง แอดมีน้ำหอมของ Bvlgari ใช้นะทุกคน เป็นไงล่ะ แต่ว่าเป็นขวดเล็กนะฮะ ไม่ใช่ขวดใหญ่นะครับ อันนั้นไปไม่ถึงนะฮะ ก็มีน้ำหอมขวดเล็กๆใช้นะครับ ก็เป็นผลิตภัณฑ์เดียวของ Bvlgari ที่แอดมีได้นะครับ ก็แน่นอนแหละครับว่าการเคลื่อนไหวในครั้งนี้กับอีเวนต์ครั้งนี้เนี่ยสร้างกระแสให้เกิดขึ้นเยอะแยะมากมายนะครับ ลองไปดูข้อมูลใน Search Engine ได้นะครับ อย่าง Google อย่างเงี้ยจะทราบเลยว่าในช่วงวันที่มีงานเนี่ยจะมีการ search ชื่อน้องเนี่ยเยอะเลยทีเดียวครับ ชื่อน้องชื่อแบรนด์นะฮะ อะไรที่มันเป็นภาพรวมเกี่ยวกับงานณตอนนั้นนะครับ ก็จะถูก search ขึ้นมาเยอะกว่าปกติในช่วงเวลานั้นๆนะฮะ ซึ่งต้องบอกเลยว่านี่แหละ การที่น้องขยับแบบนี้แหละทำให้แบรนด์เนี่ยมันเติบโตขึ้นทุกครั้งที่มีอีเวนต์จริงๆนะครับ เพราะถามว่าปกติการมีอีเวนต์งานเนี่ย ถ้าเราย้อนไปในสมัยก่อนนะครับ เต็มที่ก็จะมีข่าวหนังสือพิมพ์ข่าวทีวีอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยมันไม่ใช่แบบนั้นแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นการที่จะมี main event ที่สำคัญหรือว่า main character อย่างลิซ่าที่เป็นตัวละครหลักของงานอีเวนต์เนี่ยมันทำให้ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปจริงๆครับแต่ว่าไอ้ระบบออนไลน์ในปัจจุบันเนี่ยมันค่อนข้างจะละเอียดอ่อนมากๆครับ เมื่อไหร่ถ้ามีการ search มากยิ่งขึ้นเนี่ย การเปิดการมองเห็นมันก็มากยิ่งขึ้นตามไปด้วยนะครับ ในหลายๆแพลตฟอร์ม ซึ่งมันเชื่อมโยงกันหลายแพลตฟอร์มมากมายนะครับ ยอด Engage เนี่ยมันก็จะขึ้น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 นะฮะ คือจะบอกว่าการตลาดออนไลน์ในปัจจุบันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ แล้วก็ มีความซับซ้อนค่อนข้างจะมากเลยทีเดียวเนาะซึ่งแน่นอนครับพอน้องมีส่วนร่วมเนี่ยทุกอย่างมันก็ดูง่ายขึ้นนะครับคนพูดถึง Bvlgari มากขึ้นคนเข้าถึง Bvlgari ได้ง่ายขึ้นแล้วก็ตัว Bvlgari เองเนี่ยก็เข้าถึงผู้คนได้ง่ายขึ้นเช่นกันนะครับถามว่าง่ายขึ้นยังไงง่ายขึ้นในที่นี้ก็คือเวลาเรา search ชื่อลิซ่าขึ้นมาเนี่ยบางทีมันก็มี Bvlgari ขึ้นมาด้วยนะฮะคือน้องร่วมงานกับ Bvlgari ไงอ่ะก็เป็นผลพวงกันมานะฮะเป็นทอดๆไปนะครับเรียกได้ว่ามันค่อนข้างละเอียดอ่อนแล้วก็สำคัญมากๆในยุคปัจจุบันในการทำการตลาดออนไลน์เนาะBvlgari เขาก็ฉลาดทำนะฮะซึ่งแน่นอนว่าความสวยความน่ารักของน้องเนี่ยมีเยอะแยะมากมายนะฮะมากพอที่จะให้คนเนี่ยพูดถึงได้เป็นเดือนเดือนปีๆนะฮะแอดบอกเลยว่าให้แอดพูดถึงน้องทั้งเดือนทั้งปีแอดก็พูดได้นะฮะ ไม่เกี่ยงนะฮะแต่จะมีใครฟังแอดหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ในความสวยจึ้งของน้องมันทำให้แอดอยากพูดถึงน้องในทุกๆวันนะฮะเอาความรู้สึกใส่เข้ามาในคลิปอีกแล้วนะครับก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะฮะ คลิปนี้เราก็แวะมาทักทายกันสั้นๆนะครับเอาคลิปมาให้ชมกันเอารูปมาให้ดูกันนะฮะก็อัปเดตรูปจาก IG น้องด้วยอะไรด้วยนะครับก็เอามาฝากกันนะครับท้ายที่สุดขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกๆคนด้วยนะครับอากาศค่อนข้างร้อนเลยดูแลตัวเองกันด้วยนะครับร้อนแบบร้อนมากๆจริงๆนะครับ พยายามอย่าไปอยู่กลางแจ้งนะครับถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนิดนึงนะครับเพราะมันอันตรายจริงๆนะครับมีหลายๆคนเป็น heat stroke แล้วก็บางคนอาจจะถึงขั้นเสียชีวิตเลยนะครับอันนี้ก็ด้วยความเป็นห่วงจากแอดนะครับก็พยายามหลบแดดกันนิดนึงแล้วก็ทานน้ำกันเยอะๆด้วยนะครับคลิปนี้เจอกันประมาณนี้ครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right.